ทุกคนวันนี้จะมากู้ มุ้งนะครับ ที่ได้มาจมกันไว้ ชึบ เฮ้ยมันลอยอยู่บน อุ้ย มุ้งแรกนะครับโอ้ ก็มีลูกกุ้งอยู่บ้างนะครับ โอเคเช้านี้ มาช้าไปหน่อยนะครับ ลูกกุ้งก็ตัวใหญ่ๆครับ ไปกันต่อ มุ้ง หัวที่สองนะครับ อันนี้ร้อนสักหน่อยนะครับ วันนี้มาดู ช้าไปหน่อยนะครับ โอ้ย โอ้โห ปลาเยอะๆเลยครับ อุ้ยอุ้ยทำไมมันร่วงอ่ะอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวคือ อุ้ยมันน่าจะขาดด้วย ยังไง อะไรกัดหรือเปล่า น่าจะมีตัวกัดนะ โอเคไม่เป็นไรครับ โอเค อู้ตรงนี้เยอะอยู่ครับ โอเคครับ มาถึง หัวที่สี่นะครับ ปูอีกแล้ว อุ้ย ดูครับ ติดอะไรกันบ้างโอ้โห ปูเยอะแยะเลยครับ นี่ ลูกปูเยอะซะด้วย เอ้า โอ้โหนี่ ไปหมดเลยครับ เพราะปูนะครับ โอ้ หลุดมาได้ไงเนี่ย น่าจะเป็นเพราะปูแน่เลยครับ ทำให้ลูกกุ้งลูกปลาหลุดหมดเลยครับนี่ ขาดนะครับ ขาดนะครับโอ้โห จะไปหัวที่ห้านะครับเดี๋ยวผมเดินไปเลยครับ หัวที่ห้าก็อยู่หน้านี้ครับ น่าจะไม่ติดอะไรนะครับ ดูทรงว่าน่าจะไม่ติดอะไรนะครับ โอ้ โอ้ นู่นเห็นไหมครับ โอ้ปูเข้าอีกแล้ว ปูเข้าอีกแล้ว โอ้ นี่ครับ โอ้ โอ้ยปูทั้งนั้น โอ้แต่กุ้งก็เยอะนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้นี่ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ นี่ โอ้ตัวนี้ใช้ได้ครับ <coughs> ปูเยอะมาก แล้วกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ ไปครับไปดูผลงานที่บ้านกันครับ ว่าจะได้เยอะสักแค่ไหน ตัวไหม
โอ้เด้
เนี่ยโลข้าวปะเนี่ยมาโลเด้ไหม
ต้องเริ่มดูปลากัดนะ
เนี่ย
ปลากิน
ปลากินเบะ5 อันผลงานมีเท่านี้ครับ
เก่งเก่งเก่งทั้งตัวนี้แหละ
แกงส้ม
โอ้เด้